สัตว์คีก็จินะครับ สุดเท่ไว้ครอบครองอีกด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำวิธีการเล่นกิจกรรม การชุมนุมของเหล่าสัตว์เทพ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมถึง 7 กันยานะครับ จะหมดเวลา 10 โมงของวันที่ 7 กันยานะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมนะครับก็ง่ายๆก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าที่หน้าต่างเมนูนะครับ แล้วเลือกหัวข้อกิจกรรม เสร็จแล้วมาเลือกหัวข้อกิจกรรมชื่อการชุมนุมของเหล่าสัตว์เทพนะครับ ในหน้าต่างของกิจกรรมเนี่ยให้เลือกที่ภารกิจนะครับ แล้วก็เลือกรับภารกิจนะครับ กดตกลง หลังจากที่เรากดตกลงก็จะขึ้นหน้าต่างรายการสร้างไอเทม กล่องสมบัติสัตว์เทพประจำปี 2565 นะครับ วิธีการสร้างจะมีด้วยกันอยู่ 3 แบบขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้สร้างนะครับ แบบที่1นะครับก็คือบรรทัดแรกเลยนะครับ จะใช้อัมพันธ์นะครับ บวกเงินบิลล่าเนี่ย 50,000 บิลล่านะครับ ก็จะสามารถคราฟกล่องสมบัติสัตว์เทพประจำปี 2565 ได้นะครับ กล่องสมบัติที่ได้จากการคราฟด้วยอัมพันธ์ลึกลับแบบไม่ผูกมัดนะครับ จะได้กล่องสมบัติแบบไม่ผูกมัด สามารถขายได้แลกเปลี่ยนได้ แบบที่ 2 คือใช้อัมพันธ์ลึกลับแบบผูกมัด ID บวกเงิน 250,000 บิลล่า ก็จะได้กล่องสมบัติสัตว์เทพแบบล็อก ID นะครับ ขายไม่ได้แลกเปลี่ยนไม่ได้ แบบที่ 3 จะใช้ศิลาไร้น้ำหนัก 1 ชิ้น บวกเงิน 250,000 บิลล่า ก็จะได้กล่องสมบัติสัตว์เทพแบบล็อก ID ขายไม่ได้แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เมื่อเปิดใช้งานกล่องสมบัติสัตว์เทพประจำปี 2565 ก็มีโอกาสที่จะสุ่มได้ของรางวัลมากมายนะครับ ซึ่งรางวัลใหญ่นะครับก็คือจะได้กล่องสุ่มสัตว์เทพประจำปี 2565 เมื่อกดใช้กล่องสุ่มสัตว์เทพประจำปีนะครับ สีทองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้สัตว์คีตัวนี้ก็คือเป็นสัตว์คีก็จินะครับ สุดเท่ไว้ครอบครองอีกด้วย เป็นไงกันบ้างครับกับกิจกรรมการชุมนุมของเหล่าสัตว์เทพ ที่ทางทีมงานเกมอสุราได้อัปเดตเข้ามาใหม่ เล่นง่ายแล้วก็ได้รางวัลมากมายนะครับ แต่ที่แน่ๆนะอัมพันธ์ลึกลับกับศิลาและน้ำหนัก น่าจะขายดีในช่วงนี้แน่นอน พ่อค้าแม่ค้าเตรียมรับทรัพย์กันได้เลยนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวนะจะไปดูราคาศิลาและน้ำหนักที่ตลาดซะหน่อยนะครับว่าตอนนี้ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่ได้ดูมานานแล้ว อันนี้นะครับขายศิลาและน้ำหนักอยู่ 750,000 บิลล่านะครับนะราคาก็ ดีเลยทีเดียวนะตอนนี้ครับศิลาไร้น้ำหนักถ้า ใครจะมาเล่นกิจกรรมหาพิรุณกระหน่ำพสุธาได้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมีทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม ของรางวัลที่ได้นะครับก็คือจะได้ศิลาไร้น้ำหนักนะครับจากการเล่นกิจกรรม หาพิรุณกระหน่ำพสุธา ส่วนตัวน้าเองนะครับก็มีอัมพันธ์ลึกลับแบบล็อก ID อยู่ค่อนข้างหลายชิ้นอยู่แล้วก็ มีศิลาไร้น้ำหนักนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทีแรกว่าจะทำปีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอามาลงกับกิจกรรมนี้สักหน่อยจะดีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับกิจกรรมนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับสายเปย์ด้วยนะเพราะว่าอัมพันธ์เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าโซนนะครับ ซึ่งราคาต่อชิ้นอัมพันธ์นะครับก็คือจะ1ชิ้นเนี่ยจะใช้900โซนนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเกมนะครับก็สามารถมา กด อัมพันธ์แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับไอเทมที่ได้จากการใช้อัมพันธ์ลึกลับ จากร้านค้าโซนนะครับก็จะได้ไอเทมที่ไม่ล็อก ID นะครับสามารถซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมประจำเดือนนะครับ การชุมนุมของเหล่าสัตว์เทพนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับผู้ที่สนใจในเกมอสุราออนไลน์นะครับทั้งผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย